VIGO CHAMP 4 ประตู 4x4 สภาพดีราคาจับต้องได้ สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้เอา VIGO CHAMP นะครับ VIGO CHAMP ตัวสุดท้ายท้ายสุด ก่อนที่จะเป็น Revo นะครับหรือว่า VIGO CHAMP ปี 57 58 นั่นเองแต่ความพิเศษไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นตัวสุดท้ายเพราะว่าตัวนี้คือ 2.5 เกียร์ธรรมดา 4x4 นะครับหรือกระบะ 4 ประตูขับ 4 นั่นเองวันนี้นำมา confirm สภาพอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการไลฟ์รีวิวภาพรวมไปแล้วนะครับวันนี้ถือว่าแยกเดี่ยวมาสำหรับคนที่อยากจะเห็นสภาพช้าๆชัดๆของเจ้า VIGO CHAMP นะ VIGO CHAMP 4 ประตู 4x4 คันนี้และที่สำคัญเป็นเครื่อง 2005 นะครับเป็นเครื่อง 2005 VN Turbo 144 ม้าถือว่า ก็จริงๆถ้าไม่ใช่ขับ 4 ก็ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับถึงว่าบล็อกเครื่อง KD ของตัวนี้ ก็ราคานะครับราคาผมแจ้งไปในไลฟ์แล้วรอบก่อนนะครับแต่วันนี้มา confirm อีกครั้งหนึ่งราคา 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทคันนี้เป็นรถนิติบุคคลราคายังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มในกรณีซื้อสดนะครับวันนี้มา confirm ช้าๆชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ VIGO CHAMP 4 ประตู ตัวสุดท้ายท้ายสุดคันนี้ ก็เป็นสีเขาเรียกเป็นสีพิมพ์นิยมเป็นสีพิมพ์นิยมของ VIGO CHAMP หรือ Fortuner ก็เนี่ยเขาเรียกว่าสีครองแชมป์ครองตลาดคือสีนี้เลยหรือว่าในเล่มจะลงว่าสีเทานั่นเองนะครับหรือเราจะเรียกว่าสีบอลก็ไม่ผิดนะครับ แต่ไม่ได้ออกบอลทองซะจ๋านะคือบอลสีบอลนี่แหละนะครับถ้าบอลทองของวีโก้จะเป็นสีทองแบบทองจ๋ามาเลยแต่นี่คือสีสวยนะครับเป็นสีที่น่าจะคนใช้เยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับในบรรดาสีนะครับเพราะว่าขนาดสีขาวกับสีดำยังไม่ขายดีเท่าสีนี้เลย <laughs> เนี่ยที่ผมบอกไปตัวนี้เป็นบล็อกเครื่อง 2005 common rail นะ เครื่องยนต์ 2005 D4D 2KD FTV นะครับ 2494 cc ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรดีเซล VN Turbo 144 แรงม้าที่แจ้งไปสภาพนี่สวยมากนะครับอย่างที่ผมบอกไปคันนี้เคยเป็นรถของหน่วยงานนะครับรถของบริษัทที่เขาเอาไว้วิ่งตรวจงานซึ่งจำเป็นต้องใช้ขับ 4 ฉะนั้นการรักษาการคงสภาพนี่คืออย่างที่เห็นเลยรถผ่านมา 6-7 ปีไม่จะเป็นพวกของเหลวต่างๆเนี่ยนะครับน้ำยาหล่อเย็นนะครับน้ำมัน power หรือน้ำมันเบรกเนี่ยเป็นเกรดสีที่ใช้ในสเปคศูนย์โตโยต้าเท่านั้นนะครับหลายคนที่เข้าศูนย์โตโยต้าจะทราบข้อมูลตรงนี้ดีแต่ว่าผมมาย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือเนี่ยคือคันนี้รถเข้าศูนย์ เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับรับประกันความเดิมนะครับคานนงคานหน้าฝากระโปรงแก้มซ้ายขวา น็อตไม่เคยขยับ นะครับไม่ขยับสักตัว นี่คือการันตีความเดิมของด้านหน้า สำหรับคนที่อยากจะได้ 2005 4x4 ปี 2014 หรือว่าปี 7 โฉมสุดท้ายก่อนรีโวและเป็น 4x4 เกียร์ธรรมดาด้วยนานๆจะมีมาสักทีหนึ่งถือว่าเป็นรถเฉพาะกลุ่ม ถือว่าเป็นรถเฉพาะกลุ่มถ้าจะแบบว่า ถ้าจะให้แบบคนที่เขาไม่ได้ใช้ซื้อไปก็จะบอกว่าราคาเนี้ยราคา 480,000 490,000 เนี่ยแพง แต่สำหรับคนที่เล่นกันนะเล่นออฟโรดเล่น 4x4 เนี่ยจะรู้เลยว่า มันไม่ได้มีบ่อยๆนะครับมันไม่ได้มีบ่อยและส่วนมากเขาก็ไม่ได้ค่อยเอามาขายกันส่วนใหญ่ก็ซื้อไปแต่งซื้อไปเก็บซื้อเป็น item ไปแล้วและที่สำคัญผมบอกเลยว่า VIGO CHAMP 4x4 ใช้ดีใช้ทนมากจนถึงขั้นนะครับตะวันออกกลางกว้านซื้อไปหมดแล้วบ้านเรานี่พลิกเป็นดินหาผมบอกเลยแล้วกันกล้าพูดคำนี้นะครับเพราะเราก็ตามหามานานพอสมควรเหมือนกันฉะนั้นแล้วนะครับระบบของลงของเหลวเนี่ยพร้อมใช้งานหมดนะซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับพร้อมเก็บพร้อมใช้งานหมดเลยนะดูแลรักษาสภาพนี่ถือว่าได้ดีนะฮะแล้วก็ตำหนิก็ปกติรถมือสองทั่วไปก็ตำหนิก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของรอยขีดข่วนนะครับสะเก็ดหินอะไรพวกนี้สะเก็ดหินอะไรพวกนี้มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ จะให้รถมือสองไม่มีรอยเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ยกเว้นท่านไปทำสีใหม่แค่นั้นเองนะครับ พอทำสีมาใหม่มันก็ยากทีนี้ก็ขายยาก นะคงสู้สภาพเดิมๆแบบนี้ไม่ได้แล้วก็ทีมคันคือด้วยการผมว่านะด้วยการที่เขาแบบว่าวิ่งตรวจงานอะไรพวกนี้นะครับต้องการให้รถมันดูสูงขึ้นเนี่ยผมว่าเขาไปถอดบันไดข้างออก สังเกตไหมปกติรุ่นนี้มันจะมีบันไดข้างเดิมจากโรงงานแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบเอาไปขับหน้างานอะไรมาเนี้ยนะครับขับหน้างานใช้ขับสี่อะไรไปเขาถอดบันไดข้างออกแต่รถดูแล้วคือไม่ได้แต่ง ไม่ได้ลุยอะไรมานะครับดูช่วงล่างแล้วแหละคือชุดแต่งต่างไม่ได้มีการยก4ยก2อะไรมาคือเดิมๆ standard โรงงานสภาพยางก็พร้อมใช้งานนะครับเป็นแม็กติดรถลายแชมป์นะครับเป็นแม็กติดรถลายแชมป์สภาพยางพร้อมใช้งาน ยางสักประมาณสัก 80-90% ได้ซื้อไปก็สบายๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดยางปี 18-19 นะครับเนี่ย ใช้งานได้อีกยาวๆ แล้วก็หลายคนถามว่าสอเวลาเองเอาวีโก้มารีวิวเนี่ยราคาอย่างเงี้ยซื้อผ่อนได้ไหม ผมบอกว่าวีโก้หรือว่ารีโวเองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ จัดไฟแนนซ์ได้ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับ <laughs> บางทีผมซื้อมาบางทีเราไปเช็คยอดจัดเนี่ย คือผมเข้าใจแหละว่ามันเป็นแบรนด์หลักของบริษัทเงินทุนเป็นแบรนด์หลักของบริษัทไฟแนนซ์มันก็เลยให้ยอดจัดค่อนข้างเยอะแต่บางทีมันก็โอ้โหอย่างผมขายเนี่ย เท่าไหร่499ใช่ไหม ยอดจัดบางทีซัดไป 6-7 แสนเนี้ยไม่โอ้โหผมก็งงกันเฮ้ยดูผิดหรือเปล่าจริงๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ภายใน ที่เห็นเลยนะครับเป็นภายในโทนสีดำ ดำทั้งหมดเลยนี่คือเอกลักษณ์ของตัวสุดท้ายท้ายสุดก็คือเอาง่ายๆคือเอา option ของตัวท็อปสุดอะมาใส่ในตัวธรรมดา ปกติเนี่ยเราเห็นพวกแบ็คคู่เนี่ยพวกแบ็คคู่พวก ABS พวก คอนโซลเนี่ยก็คือปกติจะเป็นตัวของตัวท็อปแต่ตัวสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเป็น 4x4 นะเป็นขับ2ก็จะลักษณะออกการตกแต่งมาโทนนี้ถือว่าทิ้งทวนได้สวยนะครับทิ้งทวนได้สวยในการออกแบบ ก็ ข้างในเนี่ยมันแบบไม่ใช่ดำแบบดำซะดุดำทีเดียวมันก็ดำดำสลับเงาอะดำแบบ ไม่ใช่ดำจ๋ามาจนมืดอะไรประมาณนี้ คือสวยเป็นกระบะทรงสปอร์ตได้เลย นะพูดถึงภายใน นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 225,355 กิโล 225,355 กิโลนะครับรถเข้าเช็คทุกระยะนะครับไม่มีพลาดแน่นอนนะครับเนี่ยใบแท็กน้ำมันเครื่องยังอยู่ครบนะครับ ก็เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมา 5,000 กิโลนะครับ ต่อไปก็เหลือระยะอีก 5,000 กิโลสบายๆสำหรับคนที่ต้องการเอาไปวิ่งใช้งาน แล้วก็มีการเก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยมีการหุ้มพวงมาลัยมาให้ใหม่นะครับเพราะว่ารถวิ่งเท่าไหร่แสนสองแสนโลเนี่ยนะครับจะต้องมีการลอกเป็นปกติตามการใช้งาน มีการหุ้มมาให้ใหม่นะครับหัวเกียร์พวงมาลัย นะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ part time นะครับจะขับแบบขับ 2 หรือขับ 4 4 low 4 high ได้หมดนะครับ ระบบสมบูรณ์ คันนี้รับประกันได้ นะระบบของเหลวต่างๆ เช็คทุกระยะไม่เคยพลาดแม้แต่ระยะเดียวนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะซื้อมาผมก็จะเช็คประวัติไม่ประวัติประกันอะไรพวกนี้ฉะนั้นแล้วรถคันนี้ได้โครงสร้างสภาพเดิมนะ ดูภายในยังสวยกิ๊บ เดิมๆ ไม่ได้มีการไปตกแต่งหุ้มเบาะนงเบาะหนังหรือไปปูพรมอะไรเพิ่มเติม อันนี้คือ standard นะมาจากโรงงานแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ สีดำ two-tone สวยๆ อาจจะดูมืดๆหน่อยตอนที่ผมถ่ายรีวิว แต่คนที่จะต้องการ VIGO Champ นะ VIGO Champ 4 ประตู เกียร์ธรรมดา4คูณ4เกียร์ธรรมดา4คูณ4เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยๆ แล้วก็ถือว่าปียังไม่แก่มากนะถือว่าปียังไม่แก่มากปียังได้อยู่ คันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ เอาง่ายๆคือปี 57อ่ะ57 ก็ชนๆกับ Revo หลายคนอาจจะไม่ชอบโฉม Revo โฉมแรก อยากจะมาเล่นแชมป์ก็เนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกเป็นอีกหนึ่งคำตอบสำหรับพี่น้องสาย4คูณ4พี่น้องสายออฟโรดนะครับต้องการรถเดิมๆ ไปแต่งไป modify เองก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าคันนี้มาแบบ standard เดิมๆ เดิมทีเนี่ยน่าจะมีเหมือนกับใส่ Carryboy มานะครับ Carryboy เขาถอดออกนะเขาถอดออกตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเป็นรถบริษัทส่วนใหญ่ที่เป็นรถ4คูณ4เนี่ยเขาจะมีการใส่ Carryboy มา แล้วก็จะถอดออก ผมก็ถอดออกกันแหละถอดออกเองนี่แหละ เพราะว่า มันดูแบบ เหมือนรถคนแก่ไปนะเหมือนรถขายของไปมันไม่เท่นะครับนะทีมงานบอกมันไม่เท่นะครับสายตาย4คูณ4มีเหลือแต่จะไปยกขึ้น นี่ถอดบันไดข้างออกนี่มันจะเป็นกลายเหมือนกับ ปกติถ้าใส่บันไดข้างมันจะหลอกตาว่ารถเตี้ยใช่ไหมพอถอดบันไดข้างออกมันก็จะเหมือนกับรถสูงรถพร้อมลุยเงี้ยยิ่งไปใส่แบบ ถ้าบางคนไปใส่ยาง BF ยาง all terrain อะไรพวกนี้ก็ ตอบโจทย์นะครับ ก็ฝากอีกหนึ่งคันสภาพสดสดสวยๆ เดิมๆ แบบนี้ 499,000 บาทสำหรับ TOYOTA VIGO CHAMP Double Cab 2.5 4คูณ4เกียร์ธรรมดาปี 2557 หรือว่าปี 2014 ไว้อีก 1 คันนะครับสำหรับคนที่ตามหาเลยเนี่ย 2005 VN Turbo เกียร์ 4 เนี่ย ก็ได้นานๆ จะได้มาสักทีหนึ่ง นะครับ ราคาสามารถจับต้องได้นะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับ ซื้อผ่อนไม่ต้องถามเรื่องเงินดาวน์นะครับ ถ้าเครดิตดีเอกสารชัดเจนมาเอาไปขับเอาไปลุยงานได้เลยนะครับ ยอดจัดท่วมท้นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝาก subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่องรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์กับทีมงานส.ศักดาและก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะติดต่อกันพูดจากันมากขึ้นนะครับคอมเมนต์ complain กันได้เยอะมากกว่านี้ที่ช่องรถมือ2ไม่ต้องวัดดวงนะครับไลฟ์กันยาวๆทุกวันทุกสัปดาห์มี2ช่องทางทั้งคอนเทนต์เพื่อขายและก็คอนเทนต์การแลกเปลี่ยนในเรื่องของมุมมองความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องรถมือ2พูดจาภาษารถสำหรับคลิปนี้ส.ศักดากับVIGO CHAMP 4ประตู4x4คันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ